ไปครับนำมาก่อนเลยแล้วแลสไปได้ราเฮ่มาได้ก่อนเลยด้วยทัวร์เดอะฟอร์สครับแล้วแลสวางเป้ารอไว้ตรงนี้รู้แล้วว่าข้างหน้ามีเยอะแลสจะเจอกับคิงบูมแลสคิงบูมยังไงแล้ว ยกเป้าต่อมาแล้ว timing พอดีเป๊ะกลับมาก่อนคิงบูมไม่ได้ peek มาฮะ
เหมือนจะมาตรงกลางโห timing ผ่านไปพอดี นี่ไงเก็บศูนย์ไปดิเฮ้ยโอ้โหแล้วได้ยินตรงนี้พอดีแล้วได้002ไปด้วยแล้วได้คิงบูม
เอ้ย เอ้ย เฮ้ย
what
โอ้แล้วแลสเก็บ4ด้วยทัวร์เดอะฟอร์สอันนี้ครับท่านผู้ชมฮะแล้วเหลือโอเดโอบราวนี่คนเดียวครับ
นะคือจังหวะที่เขาได้ยินด้วยแล้วนี่จะได้อีก
เจอโอ
หนึ่งแล้วเป็นเอสไปเลยอ่ะแลส
้ โหบอกเลยว่าพี่อาร์มเตรียมทำหน้าได้เลยฮะตอนนี้ผมบอกเลยนะครับ
มี2คนแล้วไกดิ้งไลท์มาเตรียมวิ่งเข้ามาโอ้โหแล้วสองแบบนี้ค่ะเอ็กซี่ได้2แล้วคิวก็ก็ได้ราเฮมาแล้วหมดเลยเอาแล้วจังหวะคาวเบิร์ดของคีรัวทำให้อเลิร์ไม่เห็นมุมแล้วอเลิร์ตัดไปได้แล้วเหลือ1-1แล้วรู้แล้วอยู่ไหนกันแล้วนี้
โอ้ โห เมื่อกี้นี่มัน โอ้โห
เรียบร้อยเป็นอเลิร์ค่ะที่ยังยื้อชีวิตมาให้กับชาร์เปอร์สปอร์ตได้ค่ะ
ครับ หนึ่งแต่ว่าไม่ได้แล้วเป็นเอสติก double kill แล้วเอสติก
เอ้ยอ้าวแล้วกลายเป็นเหลือลาเฮคนสุดท้ายในไวเปอร์พีชจะอยู่รอดไหมแล้วปาดออกมาแบบนี้ลาเฮได้1ลาเฮได้ 2ลาเฮเหลือคนสุดท้ายแล้วเดินเข้ามาอย่างนี้เราเห็นมุมแล้วลาเฮ
triple kill เอ้ย เอ้ย โอ้โห
โอ้เก็บทันค่ะไป002เก็บลาสมาเอ็กซี่อยู่หลังไซด์ได้เก็บไปได้2 kill แล้วจะได้3ตรงนี้เทวีถอยกลับมาก่อนเลือดเหลือ40 reload ไปแล้ว ใช้คลาเบิร์ดปิดไปแต่ว่าวิ่งมาได้ยินแล้วค่ะเก็บลาเฮไปได้อีก1จะเก็บ
โอ้ย มาจะเจอกับทางฝั่งของกินลัวกดมาเก็บฮิโร่ไปได้ต่อเอสติกเดินหน้าต่อเนื่องเข้ามาต่อกดไปเก็บทางฝั่งของพิญญาไปอีกหนึ่งมาดูเจ้าเต้พีออกมาก่อนหาอยู่แล้วเห็นมาหนึ่งเจ้าเต้เก็บรายเฮแล้วสไปตกครับเจ้าเต้เล่นมาต่อเจ้าเต้นั่งสมาธิ
เฮ้ย
timing พอดีกดเข้ามาต่อแต่เก็บโอเดโอบเรานี่คืนไม่ได้อยู่ดีฮะเราชิดขวาออกมาตรงนี้ไหลเข้ามาแล้วเนเวล่าวางไว้แล้วเบต้ากดมาเก็บจิตบอยไปครับเบต้ากับวิตี้เบลดูดเข้ามาตรงนี้แล้วเห็นแล้วหนึ่งคนเบต้าลูดต่อมาเก็บคิวรัวไปอีกหนึ่งครับเราเบต้าที่กำลังออนไฟแล้วเป็นเอส10ได้อภิญญาคืนมา
โอ้โหแล้วงี้ค่ะ5-2ค่ะแล้วเบต้ารู้แล้วแล้วอย่างนี้ปาดไปค่ะแล้วสไปค์มัน drop ด้วยตอนนี้เหลือคนเดียวธีรพงษ์ยังไง เรียกแล้วอยู่นี่เพื่อนแต่เบต้าไม่ reload ด้วยแล้วรออยู่แล้วเรียบร้อยเบต้าเก็บธีรพงษ์ไปแล้วเป็นฟอร์เรสเลยค่ะจากฝั่งชาร์เปอร์
โอ้ย เก็บเอสติกขึ้นมาได้แล้วเราเริ่มไปเก็บคิรัวขึ้นมาอเลิร์ตไปคิวไปเก็บจิตบอยครับแล้วอเลิร์ตแล้วนี้อภิญญาเหลือคนเดียวอีกแล้วแล้วอภิญญาไปเก็บเบต้ามาเหลือคนเดียวครับอเลิร์ตก็มาต่อกดต่อเก็บอภิญญาไป
เฮ้ย
12-0 จากชาร์เปอร์อีสปอร์ตฮะ